ผู้รู้ บางท่านเขาแนะนำว่า ในช่วงฝนควรที่จะงดการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับหรือเว้นระยะลงไปเป็นเพราะเหตุผลใดนะครับ วันนี้ครูม่อนก็จะมาตอบคำถามที่ท่านผู้ชมถามมานี้ดังนี้นะครับ ครูม่อนก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ปุ๋ยเคมีสลับกับปุ๋ยอินทรีย์เช่นเดียวกัน ทีนี้วันนี้ครูม่อนก็ตั้งใจที่จะมาใส่ปุ๋ยแต่ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนั้นครูม่อนก็จะมาเดินดูแปลงซะก่อนก็คือเดินดูต้นไม้ซะก่อนว่ามันมีอาการลักษณะอย่างไร ที่เราจะตัดสินใจว่าวันนี้เราจะใส่ปุ๋ยเคมีหรือจะใส่ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปกติแล้วครูม่อนก็จะมีแพทเทิร์น เรียบร้อยเลยนั่นก็คือทุกเดือนเราก็จะ ทุก15วัน ทุก15วันครูม่อนก็จะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ตรงช่วงกลางครูม่อนก็จะสลับด้วยปุ๋ยคอกนะครับแต่วันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใจเหตุผลก็คือว่า มีฝนตกชุกพอฝนตกชุกเรียบร้อยแล้วบางทีก็ตกนาน ก็มาสังเกตตรงที่ใบ นะครับ ใบนั้นมันก็จะมีลักษณะเป็นจุดสีน้ำตาลเกิดขึ้น ในลักษณะนี้นะครับซึ่งเราก็มักนิยมจะเรียกว่าโรคราสนิม นะครับ ขึ้นประปรายแค่นั้นเองครูม่อนก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับแล้วก็คือไม่ฉีดยาไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับแต่เพียงบอกให้เรารู้ เพียงบอกให้เรารู้ว่าทราบว่า เราจะต้องระมัดระวัง นั่นเองนะครับ คำว่าระมัดระวังของครูม่อนนี้ก็มีหลักการดังนี้นะครับในต้นทุเรียนเล็กนั้นจะมีสาเหตุการตายอยู่2อย่างก็คือเรื่องของน้ำกับเรื่องของปุ๋ยถ้าน้ำมากหรือน้ำน้อยเกินไปต้นทุเรียนก็ตาย ในกรณีที่2ถ้าปุ๋ยมากเกินไปปุ๋ยในที่นี้หมายถึงปุ๋ยเคมีนะครับ เค็มเกินไปใส่มากเกินไปบ่อยเกินไป มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้นทุเรียนนั้น สภาพเป็นกรดนะครับ จึงทำให้ต้นทุเรียนอ่อนแอเมื่อน้ำกับปุ๋ยมาเจอกันนะครับ ก็เกิดทำให้ต้นทุเรียนอ่อนแอพออ่อนแอปั๊บโรคก็เข้าโจมตี ตรงนี้การเกิดราสนิม ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าต้นของเรานั้นเริ่มอ่อนแอแล้วนะครับ เป็นเมื่อเป็นลักษณะนี้ครูม่อนนะครับในรอบนี้จึงเปลี่ยนใจมาใช้ปุ๋ย อินทรีย์เคมี ใครจะใช้สูตร633ก็ได้หรือ1233ก็ได้ นะครับ ก็มาใช้ในลักษณะนี้เหตุผลที่ไม่ใช้เคมีก็เนื่องจากว่าถ้าขืนเราเติมลงไปอีกเล็กน้อยสภาพความเป็นกรดอาจจะลดต่ำกว่า 5.5 ก็คือเป็นกรดมากขึ้น เชื้อราก็จะทำงานได้ดีเยี่ยมนะครับจึงจะทำให้เกิดโรคราสนิมโรค โรคราสนิมโรค ใบแห้งโรคใบติดโรครากเน่าตามมาเพราะฉะนั้นเราชะลอได้เราก็ชะลอนะครับอันนี้ก็คงเป็นเหตุผล ที่ท่าน บอกให้เรางดเว้นการใส่ปุ๋ยเคมีช่วงนี้ถ้าใส่ก็ใส่น้อยๆใส่ห่างๆใส่เจือจางอย่าใส่มากเกินไปสักครั้งเดียวนะครับใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆได้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เราก็ใช้ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกหรืออินทรีย์วัตถุใส่เสริมแทนเข้าไปก็ได้นะครับอย่างวันนี้ครูม่อนก็จะใช้633หรือ1233เข้ามาใส่แทนนะครับประสิทธิภาพก็ดีไม่แตกต่างกันนะครับพืชก็จะได้รับอาหารตามเวลาของมันนะครับปัจจัยอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือความสม่ำเสมอนั่นเอง ถามว่างดไหมงดใส่ปุ๋ยไหมเราไม่งดนะครับความสม่ำเสมอก็เป็นหัวใจอันหนึ่งสำหรับการดูแลบำรุงรักษาต้นทุเรียนเช่นเดียวกัน นะครับ ขอบคุณสำหรับเจ้าของคำถามเป็นอย่างสูงที่ถามเข้ามานะครับ ตรงกับช่วงเวลาพอดี ที่ครูม่อนกำลังเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับ บางครั้งเราดูว่าเรื่องเล็กๆเนี่ยนะครับมันถ้าหากว่าเราไม่แก้ไขไม่รักษาไม่นำมาเผยแพร่มันกันมันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ต้นทุเรียนของเราใบร่วงนะครับและลุกลามไปใหญ่ถึงตายได้นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างเริ่มจากจุดเล็กๆนะครับรีบแก้ไขนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ